สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พบกันพ้อกันอีกคือเก่าเป็นประจำครับผมหลังหวยออกกับแนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม ทางช่องเพชรหนองด่าน channel ได้คำนวณตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผม คืองวดวันจันทร์ที่เก้าเดือนตุลาคมนะครับเนาะอ่ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม อ่ะ ก่อนที่มารับชมคลิปกะ พาย้อนกลับไปตรวจงวดที่ผ่านมาก่อนครับผมเพิ่นออกตัวใดแน่ทางเฮาเขาหรือบ่เขาจังใดเนาะครับเนาะอ่ะเพื่อผู้ลางคนเพิ่นอาจจะยังบ่ทันได้ตรวจ ยังบ่ฮู้ว่า เพิ่นออกตัวใดเนาะครับเนาะอ่ะคืองวดที่ผ่านมาครับผม วันศุกร์ที่หกครับผม นี่ครับผม ศุกร์ที่หกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับอ่ะรางวัลที่ออกครับผม หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหกครับผม หนึ่งเก้านี่คือเลขล่างเนาะครับเนาะนี่ครับผม ทางช่องเขามีตัวใดเนี่ย ของเขาลงไว้มันก็เข้าตาเลขวิ่งนะครับนี่ครับผมวิ่งหก ก็บอกไว้ว่าเลขวิ่งบนล่างเนาะครับเนาะมักตัวใดไว้บนมักตัวใดไว้ล่างมีให้เลือกแค่สองตัวครับผม หวังว่าคงจะบ่หลายเกินไปเนาะครับเนาะ หกกับห้าครับผมเข่าอยู่เลขหกเนาะครับเนาะพอเข่าอยู่เลขบนก็คือเจ็ดหกครับผม นอกนั้นก็มีแค่ใกล้เคียงครับผม จังชุดสามตัวตัวข้างห้องกะ เจ็ดหกแปด ของเพิ่นก็เป็น เจ็ดหกนะครับต้องขออภัยกันหลายๆเพิ่นเป็นสิบเก้าของเฮากับบ่มีครับผม นี่คืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ คืองวดวันศุกร์ที่หกเดือนตุลาครับผมอ่ะ ทีนี้เราจะมาคุยกันงวดต่อไปครับผม ให้นำไปพิจารณาเบิ่งว่ามีตัวใดแน่ครับผม นี่ครับผม คืองวดวันจันทร์ที่เก้าเดือนตุลาเนาะครับเนาะอ่ะมาลองลุ้นกันดูครับ ว่ามีตัวใดแน่ที่ เป็นตะมาเนาะครับเนาะอ่ะที่ถูกใจหรือว่าถูกใจยังไงกะ ลองนำไปพิจารณาบ้างครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะเพราะว่า คลิปหวยนี่อาจจะบ่ถูกใจ คนที่บ่เล่นหวย <laughs> นะครับเนาะ เป็นสูตรคำนวณโบราณครับผมเข้ามั่งผิดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับผมเปลี่ยนไปได้หมดครับผมแค่คำนวณตามสูตรนะครับเนาะ อ่ะ ชุดสองตัวบนคู่แรกครับผม สองเจ็ด สามสี่ หนึ่งห้า เก้าแปดแล้วก็ หกศูนย์ครับผม นี่คือชุดสองตัวบนสำหรับงวดวันจันทร์เนาะครับ ลองลุ้นกันเบิ่งครับผมลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับผม ว่ามีตัวใดมักมีตัวใด เข้าเป้าตามความคิดบ่เนาะครับเนาะอ่ะสำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆสำหรับกำลังแรงใจที่ช่วยติดตามรับชมให้เนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเข้ามั่งผิดบ้างแต่ยังเป็นกำลังแรงใจกันด้วยดี ขอบพระคุณหลายๆครับผม อ่ะสำหรับชุดสามตัวตดของเฮากะ ลงไว้สองชุดคือเก่าครับผมเก้า หกศูนย์ เจ็ดหนึ่งห้าครับผมอ่ะ ลองนำไปพิจารณาเบิ่งครับว่านี่คือชุดสามตัวตดนะครับเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดก็ลอง นำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะครับเนาะโอ้ยผู้ใดร่วงรู้ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดมาออก เพราะเขาคำนวณก่อนเพิ่นจึงออกที่หลัง แล้วก็บ่มีผู้ใดรู้อนาคตครับผม <coughs> เข้ามั่งผิดบังเป็นไปได้หมดครับผม อ่ะสำหรับชุดสองตัวล่างครับผม อ่ะสำหรับชุดเลขล่างของเฮากะ สองเก้า หกสาม ศูนย์สี่ครับผม ก็ เจ็ดหนึ่ง ห้าแปดครับผมอ่ะนี่ สำหรับแนวทางหวยลาวงวดประจำวันจันทร์ที่เก้าเดือนตุลาครับผม กับสูตรคำนวณโบราณเนาะครับนะอ่ะสูตรคำนวณเป็นคำนวณแบบหวยไทย แต่ว่ามาเข้ากับหวยลาว <laughs> เพราะว่าหลายๆงวดที่ผ่านมาก็ถูกเนาะครับเนาะบางครั้งก็เข้าฮอดสามตัวตรงๆเลยครับผม ใส่นำกันได้ครับผมบ่ว่าจะเป็นแนวทาง หวยไทยหวยลาวส่วน หวยไทยเฮาส่วนใหญ่ถ้าเข้าตามสูตรจะเป็น <coughs> จะเป็นเลขบนนะครับเนาะเลขบนครับผมส่วนเลขล่างเพิ่นมักจะเอาเหตุการณ์ สำคัญสำคัญต่างๆมาออกเหตุการณ์เฉพาะหน้าคำนวณยากครับผมสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะครับอ่ะ นั่นก็ลองสังเกตเบิ่งครับผมเป็นที่เป็นคือทาง ช่องเฮาว่าบ่ ส่วนแม่ส่วนมากตามสูตรคำนวณจะเข้าเลขบน ส่วนเลขล่างของเพิ่นจะเป็นเอาเหตุการณ์มาออกครับผมอ่ะลองสังเกตเบิ่งได้ <coughs> มันคำนวณนำยากครับผม <coughs> แต่งวดที่ผ่านมาว่าหันเฮาก็เข้าอยู่ครับผม เข้าอยู่ตัวไหนเดี๋ยวใกล้มือเดี๋ยวให้เบิ่งครับผม สำหรับหวยไทยเนาะครับอ่ะมื้อนี้คุยเรื่องหวยลาวก่อน อ่ะทีนี้เฮาจะมา คัดให้เหลือหน่อยตัวครับผมสำหรับชุดสองตัวเฮาวงเล็บไว้ให้เหลือหน่อยตัวลงครับผม นี่ความคิดเห็นของทั้งช่องนะครับเนาะสมาชิกเห็นต่างก็บ่เป็นหยังครับผม <coughs> อ่ะมีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเลยครับผม วงไว้ที่หนึ่งห้า สามสี่แล้วก็ สองเจ็ดครับผมอ่ะแถวบนเลยนะครับเนาะคือเป็นการคัดให้เหลือหน่อยตัว อ่ะ มักชุดใดบนชุดใดล่างก็คงจะบ่หลายตัวเกินไปครับผม นี่คือชุดบน ชุดสามตัวตดของเฮาเนาะครับเนาะขอติ๊กไว้ที่ เจ็ดหนึ่งห้าครับผม <coughs> ส่วนสองตัวล่างขอวงไว้ที่ สองเก้า ห้าแปดครับผมอ่ะ ลองนำไปพิจารณาครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชม หากเห็นว่าคลิปนี้มีตัวมักสิลองเสี่ยงโชคเบิ่งกะ เตือนกัน <coughs> อย่าเสลนเน้นหนักนะครับนะ ต้องขออภัยหลายๆเสียงรบกวนเพราะว่าอากาศเปลี่ยนครับผมเป็นไข้นะครับนะหวัดลงคอครับผม อย่าเล่นเน้นหนักเพราะว่าบ่มีหยังแน่นอนบางครั้งมาบางครั้งบ่มาเล่นพอหอมปากหอมคอ พอได้ลุ้นเนาะครับนะอ่ะทางช่องเฮาก็นำไปเสี่ยงโชคคือกันครับผม งวดใดงวดบ่คือกันนะครับบ่แม่นว่า เห็นมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อเจ้าของบ่เล่นผมก็เป็นคนหนึ่งครับผมที่ชอบในการเสี่ยงโชคนะครับนะอ่ะ แนะนำสูตรคำนวณนะเสนอ เป็น แนวทางให้พี่น้องเฮาคือกันเนาะครับนะอ่ะสำหรับเลขวิ่งของเฮาก็ ลงไว้ที่ สองกับห้าครับผมอ่ะสามารถนำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมเลขวิ่งบนล่าง เออมักตัวใดบนมักตัวใดล่างก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบหลายๆช่องทางเบิ่งครับผม มาทางอาจารย์ทางอื่นช่องอื่นเพิ่น มาใกล้เคียงกันบ่ครับอ่ะสำหรับแนวทางหวยลาวงวดวันจันทร์ที่เก้าเดือนตุลาก็คงจะมี ประมาณนี้เนาะครับเนาะอ่ะให้ลองนำไปพิจารณาเบิ่งมักตัวใดก็ลองนำไปเสี่ยงโชคเบิ่งครับผม เป็นไปได้อยากให้ถูกสุขคนเนาะครับเนาะอ่ะอยากให้โชคให้มัน <coughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้คงจะ ลากันไปแต่เพียงแค่นี้ครับผมโชคดีโชคมาน้ำกันสุขคนครับผมสวัสดีครับ